ครับขอ นำเรียนรายละเอียดดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสกุลไตรเกิด วันนี้ให้ ก็มีจำนวนหลายชุดนะครับให้ขึ้นทอดบนเมนพิธี จากท่านเสถียรดีแป้น ที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสส ดร วันนิวัฒน์ สมบูรณ์พรรคเพื่อไทยนะครับ เรียนเชิญนางสาวกนิษฐาโส อธิการบุญเดช สุธรรมโมเจ้าวาดวัด หนองปะหมอวนาราม
เอา เช่นแต่ละบัตรจะคนนะนี่
เป็นองค์พิจารณา ขอกราบนิมนต์ครับ
เล็ก ผู้ที่เช่นผ่ากับบ่มี แต่ละบัตรเล็ก
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข และ
ครับชุดต่อไปครับเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกชาญชัยเถาหมอ จากสภ.บ้านเหลี่ยมจังหวัดนครราชสีมา เรียนเชิญครับ ขอนิมนต์พระคุณเจ้า หนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาขอ นิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิโรชันติเตสังวูปะสโมสุโข
ครับชุดต่อไปครับเรียนเชิญนายทิวารักกำเนิด ประธานสภาเทศบาลแวงใหญ่ เป็นผู้ ทอดผ้า ไตรบังสกุลบนเมรุพิธี ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปัสโมสุโข
ครับก็ต่อไปเป็นการ ทอดผ้าบังสุกุลและซองปัจจัยบังสุกุลนะครับเป็นชุดเตรียมสถานที่ก่อนนะครับที่เจ็ดนางประครองนาคแก้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนายชาลีป่าแดงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง นายกันหาชมพูน้อยสบตหนองปลาหมอหมู่ที่เจ็ด สิบท่านเรียนเชิญครับ พร้อมกันนะครับ อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอผลบุญส่วนนี้ส่งถึงดวงวิญญาณของคุณแม่ทองหยาดเหง่าลาขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ไปสู่สุคติสาธุ ชุดต่อไปครับ เรียนนายนิคมงามบุญสืบสอบต หนองปะหมอ หมู่ที่เอศรีสง่าหมู่ที่สองนะครับนางรัชนีกรชมพูน้อยนางรัชนีกร ภูจอมคำสบตหนองปะหมอ ร้อยเอกโชค อนันต์ศรีกภาข้าราชการบำนาญคุณแม่ขันทองอักษรเสือจากแวงใหญ่คุณแม่กอแก้วงามแสงจากแวงใหญ่คุณแม่อำพันธ์ลีหลีจากแวงใหญ่ คุณแม่นิตยาเหล่าเหงาลาจากอำเภอแวงใหญ่คุณพ่อประสิทธิ์เหงาลาจากอำเภอแวงใหญ่คุณพ่อสมจิตเหงาลาจาก บ้านแก้งคอคุณพ่อกาไวเหงาลา จากบ้านโนนศิลาเรียนเชิญครับ สิบท่านนะครับ พร้อมกันนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอผลบุญส่วนนี้ส่งถึงคุณแม่ทองหยาดเหงาลาขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ ไปสู่สุคติสาธุ ชุดต่อไปครับ คุณแม่สว่างจิต จันทิเทพจากอำเภอแวงใหญ่ คุณแม่นภาพรจันหนองแวงจากอำเภอแวงใหญ่ คุณพ่อแสนสุขดีหลีบ้านดอนโจดอำเภอแวงใหญ่ คุณอุไรแว่นประชาจากอำเภอแวงใหญ่ คุณลำไพแว่นประชาจากอำเภอแวงใหญ่ คุณแม่ผู้ใหญ่รุ่งทิพย์รักกำเนิดจากอำเภอแวงใหญ่ คุณจีรศักดิ์ เราเทวกุลจากอำเภออำเภอแวงใหญ่ คุณปิยวรรณอักษรเสือจากอำเภอแวงใหญ่คุณพ่อผู้ช่วยคูณศรีล้อมจากอำเภอแวงใหญ่ คุณแม่กันนิกาชัยกุลจากอำเภอแวงใหญ่เรียนเชิญครับสิบท่านนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับสิบท่านนะครับ ครับขอบคุณทางอำเภอแวงใหญ่นะครับ ญาติ จากอำเภอแวงใหญ่นะครับมาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ มีสร้างกล้องว่าถ่ายรูปได้เด้อให้พี่น้องกัน พร้อมแล้วนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอผลบุญส่วนนี้ส่งถึงดวงวิญญาณคุณแม่ทองหยาดเหงาลาขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่จงไปสู่สุคติสาธุ ชุดต่อไปครับ คุณแม่จันทีชัยเจริญคุณแม่สาบัวพงชนคุณแม่สุบินรูปสูงคุณแม่คำผองพลางวัน คุณแม่จันมากแวงคุณแม่บัวผันวัดวินสาคุณแม่ประสิทธิ์เผาหมอคุณแม่พันนีสายแท้ คุณแม่บัวสาอนุชนคุณแม่อนงเสกจันทร์เรียนเชิญครับ ก็ต้องกราบขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมาให้กำลังใจกับทางเจ้าภาพ นะครับ พร้อมกันนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอผลบุญส่วนนี้ส่งถึงดวงวิญญาณคุณแม่ทองหยาดเหง่าลาขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่จงไปสู่สุคติสาธุ ชุดต่อไปครับเรียนเชิญคุณพงษ์พัฒน์ป่าเจือชัยการคุณแม่ละมุนเท้านินคุณแม่วิจิตรหงคำดีคุณแม่บุญเรืองแคว้นดอนสิม แคว้นคอนสิคอนฉิม คุณแม่สุกัญญาโนนเสนาคุณพ่อวิรัชชัยเหล่าสิริ คุณสุวพรจันทิเทพ คุณแม่เพ็ญใยบัวคุณแม่สำริดผิวนวลคุณแม่อมราพิทักษ์ศรีสิบท่าน เรียนเชิญครับ พร้อมกันนะครับ อิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอผลบุญส่วนนี้ส่งถึงดวงวิญญาณของคุณแม่ทองหยาดเหงาลาขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่จงไปสู่สุคติสาธุ ชุดต่อไปครับคุณแม่สำราญชัยดีคุณแม่สมจิตชัยดีคุณแม่หนูซื่อตรง คุณแม่อรไทยปวนาคุณแม่สำรวมมาปโทคุณแม่จันปานชาลีคุณแม่บุญช่วยขันขวาคุณแม่วันวรรณโพคุณแม่สมจิตปัชชากุลคุณแม่สมจิตเผาหมอหมู่หกเรียนเชิญครับ สิบท่านนะครับ ครับพร้อมกันนะครับพนมมือครับ อิทังเมจาติ อิทังเมจาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอผลบุญส่วนนี้ส่งถึงดวงวิญญาณคุณแม่ทองหยาดเหง่าลาขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่จงไปสู่สุคติสาธุ ชุดต่อไปครับเรียนเชิญคุณแม่ สมรไก่ดำคุณแม่พิมพาชนชนะชัยคุณแม่สุวรรณรณรงค์คุณแม่ทองม้วนทวีชัยคุณแม่เกศสุดาฉายศรี คุณแม่อรวรรณกระโจมคุณแม่ไขยมมูลคุณแม่วันนีน้อยวันคุณแม่หนูมัดรากผาคุณพ่อหมุนหานทาสิบท่านเรียนเชิญครับ พนมมือครับ อิทังเมจติดังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอผลบุญส่วนนี้ส่งถึงดวงวิญญาณคุณแม่ทองหยาดเหง่าลาขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่จงไปสู่สุคติสาธุ ต่อไปเป็นชุดสุดท้ายชุดเครือญาตินะครับ คุณแม่เรียนเชิญคุณแม่ทองศรีเถาพันธ์คุณพ่อสกิจเถาพันธ์ คุณพ่อขันติรูปสูงคุณแม่มีพันมิน คุณแม่มยุลาไอ้คุณมยุลาคุณคุณ คุณทศนะครับจากด่านคุณทศนะครับคุณแม่สุกี บ้าน บ้าน บ้านไผ่ใช่ไหมบ้านไผ่ บ้านไผ่คุณพ่อบัวพัฒน์เถาพันธ์ คุณแม่ตัดล่าอยู่คุณแม่เจวีเมืองแสนเมืองสน คุณคุณอาวุธเหง่าลาคุณพ่อมงคลจันทร์หนองแวง คุณพ่อแก้วสินโพ พร้อมเครือญาติทุกคนนะครับลูกๆหลานๆของคุณแม่ทองหยาดเหง่าลาทุกคนเลยนะครับทุกท่านนะครับที่ไม่มีรายชื่อก็ออกมานะครับ รายชื่อหลายนะครับเขียนบ่เบิด เรียนเชิญเลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นชุดสุดท้ายนะครับเป็นชุดสุดท้าย ชุดนี้ให้หลังจาก ทอดแล้วให้ยืนรอนะครับให้ยืนรอพระคุณเจ้าได้พิจารณานะครับ ผ้าบังสุกุลและซองปัจจัยบังสุกุลให้เสร็จ ก่อนค่อยกลับนะครับ ครับ พร้อมแล้วนะครับ พนมมือขึ้นครับ อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอผลบุญส่วนนี้ส่งถึงดวงวิญญาณของคุณแม่ทองหยาดเหง่าลา ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ จงไปสู่สุคติ สาธุ อย่าเพิ่งกลับครับอย่าเพิ่งกลับครับ อย่าเฝ้าไป นะครับพนมมือขึ้นหันหน้าไปทางเมรุให้พระคุณเจ้าพิจารณาก่อนครับ นิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวายธัมมิโน
พนมมือครับพนมมือ
อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข สัพเพสัตตา ทิจามานิสุขามายิเต ตาเตวะ